รีเพื่อน
รีเพื่อนด้วยนะรีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วย
รีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วย
ด้วยดูเพื่อนด้วยเพื่อนล้มมา
ถือศพไว้ถือศพไว้
ใครว่างถือ
นิดนึงเดินนิดนึงเดินนิดนึงรอปากโอเคไม้วิ่งไม้กระโดดมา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 
กระโดดกระโดดกระโดด
ไม้กระโดดมาถ้าใส่
ใส่เลยใส่เลย
ได้ได้ได้
เลย
ไปไปเล่นขวาเล่นขวา
เพื่อนล้มมาชุบด้วยเพื่อนล้มมาชุบด้วย
พูดอะไร
มานี่มานี่นี่นี่ไอ้นี่นี่หัวเบอร์เกอร์เนี่ยหัวเบอร์เกอร์เนี่ย
ตายตาย
เพื่อนชุบเพื่อนชุบชุบเลยชุบเลยพี่รอน
อ๋อซอไปเรียกกู
ชุบชุบก่อนเลยฟรีเฮ้ยมันดันมาซ้ายดิ one shot ดันซ้าย one shot ดันซ้ายดิ one shot ดันซ้ายดิมันจะหมดแล้วมันไม่ไหวมันไม่ไหว ดันซ้ายดิมันไม่ไหวหรอกเนี่ย
ชิวชิว
เล่นก่อนเล่นก่อน
ไปเล่นก่อนทิ้งไว้ทิ้งไว้
เพื่อนกลับมาโซน
เล่นไฟตรงกลางเล่นไฟตรงกลางเล่นไฟตรงกลางให้หมดเอาตรงกลางให้หมดเอาตรงกลางให้หมดตรงกลางมันเป็น
ตรงกลางเลยตรงนี้ตรงนี้
กลับมาโซนกลับมาโซนค่อยเก็บทีละฝั่ง
ตาย
ดูเพื่อนด้วยเอ็มจี
อันนี้เขาชุบอยู่
อุ้มศพไว้
ตายตายอุ้มศพอุ้มศพไปด้วย
พี่รอนไปพี่
ไปเฮีย
เพื่อน
ไม้ออกไปเล่นเลยไม้ออกไปเล่นเลยไม้ออกไปเล่นทุบเองทุบเอง
อุ้มศพมันไว้
อุ้มศพเขาไว้ด้วย one shot
เห็นอยู่เปล่า
one shot อุ้มศพเขาไว้ด้วย
สวยเพื่อนจบแค่นั้นแหละ
แม็กมากับกูแม็กตาย
กำลังครับพี่
ชุบไอโคบกูโคบกูโคบกูโคบ
มานี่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 มาขอบคุณ
โคบกูสองโคบ
มาดันมาดันมา
เอามันให้หมดเอามันให้หมดโถมตรงนี้ให้หมด
มึงเห็นนี่ไหมมึงไปเอาเพื่อนตรงนั้นน่ะที่เขาชุบกันน่ะ
โถมไปให้หมดโถมไปให้หมดเอาตรงนี้ให้หมด
ของเขาไปชุบเล่นตรงเขาไปเล่นตรงเขาเลยเอาเพื่อนตรงเนี้ย
โถมไปตรงนู้นโถมไปตรงนู้นทิ้งตรงนี้โถมไปโถมไปโถมไปเอาตรงนี้ให้หมดเอาตรงนี้ให้หมด
เล่นของเขาเลย
กลับไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนกลับไปเล่นกับเพื่อน
เอาศพเราไปเล่นที่กองเอาศพเราไปเล่นที่กอง
ไปพี่ไปพี่ตรงนี้มึงช่วยหมดเลยตรงนี้มึงช่วยหมด
โอเคโอเคเดี๋ยวไป
มาดัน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 ไหนดิดัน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 ไหนดิ
เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้เลยเล่นตรงนี้เลยเล่นตรงนี้เลยชุบเพื่อนตรงนี้
วันจับมาเรื่องนี้
กลับมาตรงนั้นนะกลับมาให้หมดกลับมาให้หมดกลับมาให้หมด
เฮ้ยหลุดหลุดเล่นตรงนั้นเลยเล่นตรงนั้นเลยไปเล่นตรงนั้นกลับไปเล่นตรงนู้น
มาเลยสัตว์
โง่
ไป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 ช่วย
ไอ้ผมได้เพื่อนนี้ผมได้เพื่อนนี้
เล่นตรงนี้ให้หมดเล่นตรงนี้ให้หมดมึงมาเล่นกับกูมึงมาเล่น
มาแล้วมาแล้วมานี่นี่หัวขาวเนี่ยหัวขาวเนี่ยผม
ไปขึ้นมาคบกูหน่อยเพื่อน
เฮ้ยโซนกล่องไว้โซนกล่องไว้อย่างเงียบดิ
กลับมาไอ้แม็กกลับมาไอ้แม็ก ไอ้แม็กกลับมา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 
อุ้มศพอุ้มศพ
เล่นตรงนี้ให้หมดเล่นตรงนี้ให้หมดมึงเล่นตรงนี้ให้หมดเลย
มาเล่นตรงนี้
โซนตรงนี้ไว้โซนตรงนี้ไว้
โซนไว้โซนไว้ one shot โซนไว้
โซนกล่องไว้
อุ้มศพไว้
โซนไว้พวกมึงยื้อไว้ยื้อไว้มึงยื้อไว้ตรงนี้ยื้อไว้ตรงนี้ยื้อไว้ยื้อไว้น้อง
โทษเพื่อน
ยื้อไว้ยื้อไว้
โทษพี่
ปากหลามหน้าหลังปากหลามหน้าหลัง
อุ้มศพไว้คนละหนึ่งเลยอุ้มศพไว้เขาหมดแล้วเขาหมดแล้ว
ยื้อไว้พวกมึงยื้อไว้พวกมึงยื้อไว้อย่างเดียวพอยื้อไว้อย่างเดียวพอยื้อไว้อย่างเดียวพอ
เอาเพื่อนมาชูให้หมดเนี่ยมึงอย่าตีมั่วดิ
ตายเพื่อนตาย
เฮ้ยอุ้มศพมันติดมือไว้ด้วยนะมันตายอ่ะ
อุ้มศพไว้อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ
easy เฮียอะไรไปอุ้มปากไหนใครมัน easy หาอะไรปัญญาอ่อน
ค่อยๆค่อยๆสวยสวยสวยอุ้มไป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 
ไหนเฮียไหนมันปาก
โอ้ยควายเฮีย
มันจะหมดแล้วผมตรงนี้ให้หมดผมตรงนี้ให้หมดผมตรงนี้ให้หมด
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
หยิบศพออกมาหยิบศพมาสวย
สวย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 
พี่สองสวย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อุ้มออกอุ้มออกอุ้มออกอุ้มอุ้มออกเนี่ย
ศพออกเอามาที่โล่ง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 สวยพี่ชี่
ออกมาโอ้ศพมาที่โล่งศพมาที่โล่งพี่โอ้ศพที่โล่ง
ตึงเฉย
แยกไปเอา
ใช่ใช่ใช่มังกรฟ้าเก่ง
มาถมตรงนี้ให้หมดเลยมาถมตรงนี้ให้หมดเลย
ถ้าคนเยอะก็น่าจะ
กาโม่มาอุ้มไปวางไว้ที่โล่ง
ยื้อไว้ one shot ยื้อไว้ยื้อไว้แค่ยื้อไว้
ปล่อยปล่อยปล่อยเล่นเองไล่ออกแล้ว
คนเดียวคนเดียวคนเดียวใจเย็น
ตรงนี้เขารีเพื่อนนะครับ one shot ตรงนี้รี one shot ตรงนี้รี one shot ตรงนี้จะรีนะ
เพื่อนเขาหน่อยคนนึงเห็นเปล่า
ไม่โถมไปโถมไปโถมไป
ลองเพื่อนนะแม่เดี๋ยวกูเล่นให้แม็กแม็กมาเล่นกูมาแม็ก
ว้า easy สนุกเว้ย
ผมตรงนู้นไป
มาพี่แลนดี้มาพี่แลนดี้
คนเดียวไม่ต้องชุบแล้วนะไม่ต้องชุบแล้วนะไม่ต้องชุบแล้วนะ
มา
แม็กแม็กมาเรียกกูแม็ก
มาดิมาดิฝอยมาดิ
ไหวมันมีไฟสองอยู่แล้วมีไฟสองอยู่แล้ว
ไอ้ฝอย
มาเร็ว
เอาให้หมดสองคนเหลือสองคน
ต้องชุบเพื่อนไปนี่
ว้าวว้าวว้าว
เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอไอ้สัตว์
เอ้ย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 
เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอ
ต้องชุบปะ
ไม่ต้องชุบเอ้ยชุบป่ะเดี๋ยวถามก่อน
ต้องชุบปะ
พี่ไมเคิลครับชุบป่ะครับ
ไม่ต้องชุบ
ไม่ต้องชุบใช่ไหมโอเคได้ครับ
มันไกลวัตถุ
เขาได้ยื้อเวลา
เสียเปรียบ
เขายื้อเวลาเขายื้อเวลา
ตามมา
ถ้าวิ่งอย่างเงี้ย
ใจเย็นไม้ใจเย็นไม้ใจเย็นเนี่ยใส่ไปเลยเนี่ย
ค่อยๆกระโดดค่อยๆกระโดดใจเย็น
อย่าให้มันถึงกล่องได้ไหมทันปะวะเฮ้ยมึงอ้อมซ้ายไปดิเนี่ยเออทาง Samuei อ่ะทาง Samuei อ่ะวิ่งไป
อย่าลืมถือติดมือด้วยนะเสียงด้วย
วิ่งไปวิ่งไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยกลับมากลับมากลับมาขวากลับมาใส่ไม้ใส่ใส่เลย
ชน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 
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ปามาซ้าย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 
ตาย
ตบไปตบ
อุ้มมันทั้งหมด
ปล่อยปล่อยปากหลามปล่อยปากหลามข้างหลังปล่อยปากหลาม
มาช่วยหน่อย
เฮ้ยอย่านัวดิอย่านัวดิ
มาไซมอน
ดูเพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อน
อย่าลุมตัวเดียวกันดิเฮ้ย
ไม้ไปค้ำข้างหน้าไม้ไปเล่นข้างหน้าไม้ไปเล่นข้างหน้าไม้ไปเล่นข้างหน้า
เพื่อนมันด้วย
อุ้มไปดันโซนออกไปดันโซนออกไป
ไม้ไปเล่นข้างหน้าถือศพไว้ถือศพไว้
อุ้มเพื่อนมาด้วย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  Samuei อุ้มอุ้ม Samuei อุ้ม
รีเพื่อน
รีเพื่อนด้วยนะรีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วย
รีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วย
ด้วยดูเพื่อนด้วยเพื่อนล้มมา
ถือศพไว้ถือศพไว้
ใครว่างถือศพเขา
ดูโฟกัสธงมันด้วยเฮ้ยโฟกัสธงมันด้วยโฟกัสธงมันด้วย
ตายตายปล่อยปล่อย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเฮ้ยจุกมาดิ
พี่ปล่อยไปเลยยังไงยังไง
มาอุ้มเพื่อนมันไว้อุ้มเพื่อนมันไว้
ใจเย็น
เรียกกูสองคนสองคนไม้ไม่ต้องไม้ไม่ต้อง
เอ้ยปิดมันก่อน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 
สวยสวยสวย
ได้ได้ได้
เฮ้ยได้ธงได้ธงได้ธง
เอาศพไปด้วยเอาศพไปด้วยใครมือว่า
อุ้มศพอุ้มศพอุ้มศพให้หมดอุ้มศพมันให้หมดอุ้มศพมันให้หมด
ไม้หนีอุ้ย
อุ้มเลยอุ้มเลยไปปากเล่นปากเล่น
ปากเล่นไปประกบหน่อยประกบหน่อยประกบหน่อย
ศพไปด้วยศพไปด้วย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเฮ้ยชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
อุ้มศพเขาไว้ใครมือว่างอุ้มศพเขาไว้ใครมือว่างอุ้มศพเขาไว้
มันหมดแล้วหมดแล้ว
อุ้มศพเขาไว้ให้หมด
ใจเย็น
หมดยังหมดยัง
พอ
กองนี้กองไว้
อะไรวะ easy ว่ะไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
ไม่มีชุบแล้ว
ไม่มีชุบแล้ว
นี่ไทเกอร์นี่ไทเกอร์
หมดหมดหมด
ไม่เอาไม่
ไม่ต้องแบบ